คือสวยแท้มื้อนี้นะ เอ้ยอาชีพในฝันนี่นักมวยอันนี้ยังนี่
ครับ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์พร้อมโตเกียวมิวสิกนะครับคืนนี้
มอไซค์โอ้ย
แล้วใครที่ชมอยู่ทางบ้าน
พอบ่นี่ ซี่ไหนนี่ซี่เก้า
ก็ มีความสุขกับพวกเราแสงทองฟินแลนด์
อันนี้แห้งจึ้งปู๊ยพอบใหญ่แห้ง
แบบชมจนจบงาน
ส้มตำ
ก็
โอ้พี่อีหลีตำได้อีหลีเห็นบ่
ราคา 149 บาทบอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆเลยเพราะว่าเขา
นี่ โอ้ยอันนี้แห้งจึ้ง
มาจ้ะ
เอาลูกหม่ำขายยังครับ
เป็นอยู่เพื่อที่งานกับพี่น้อง
ขายปลาหมึกครับผมมา
หมดหลายไม่ว่า
แต่ว่ากินมาแรงจริงๆนะ
คาดว่าจะ
ตัวยี่ครับตัวยี่ครับ
จัดงานปีนี้ยกมือเฉียบนะครับผมเฉียบ
เอาอันนี้แห้งจึ้งนี่ เอาท่านสสสวัสดีค่ะ
นะ ล้านนะครับพี่น้องเพราะว่าใครจัดงานก็จะรู้ว่า
พรรคเพื่อเก้านะคะ
การสร้างทุกอย่างมันสร้าง
มาดูแลสอสอ
ดูแลสสละแม่
ทุกอย่างมันซื้อ
เพิ่นก็คิดเบิ่งแต่ได้ดินสองสีก็สู้กันเบิดผู้ละแสนกว่า
จ้า
ถามกล่องว่าของขวัญเขาเนี่ยเป็นอย่างเร็วๆ
เดี๋ยวที่คนเยอะอยู่นะคะ
ซ้ำซ่านี่ถามแม่
ฝั่งนี้อะไรเนี่ยโอ๊ยแอร์มาดิ
ยายสุกมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไม่โควิดบ่
ปาดแอ
มอเตอร์ไซค์แอร์สองตัว
ปาดคำผู้ใดได้ที่นอนนี่เอารถเหมามาแจกกลับบ้านเด้อ
ร์สองคนคุณน่ะ โอ๊ยผู้ใดนั่น เป็นยังไง
ไอแพดหนึ่งเครื่องไอโฟนหนึ่ง
หมอ
ก็สมาร์ทโฟนอีกสี่เครื่อง
อันนี้อย่างนี้
ไอแพดไอโฟนแอนดรอย
ปาด
อุ้ยกูมันสูงเสียงผู้ใหญ่บ้านที่แรกแต่จะเป็น
เจมบางอย่างบาง
เอา
บ่มาก
ปูมาดิ
แต่ดีสำหรับคนทำงานมันหลายทำงานหลาย
แล้ว
ผู้ใดนี่
พัดลม
ลำโพงบลูทูธอันใหญ่
โอ้ย คุณหมอมานี่หมอศัลยกรรมบ่
แล้วก็ชุดแคมปิ้งก็มีนะคะราคา
ไม้ตากผ้า
บอกมันเป็นไม้แบบ
โอ้ยสาธารณะสุขบ่นี่
ไฮโซเนี่ย
ตากผ้าไฮโซ
อันนี้ทีมช่าง
ไม้
โอ้ยใคร
ของ
ตากผ้า
เนี่ย
ขวัญครึ่งล้านวันนี้ของขวัญครึ่ง
ไฮโซ
เป็นอะไรเนี่ย
ล้าน
ของขวัญเท่าหลายอีหลี เยอะมาก ผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีพี่น้องทาติดตามพี่น้องซื้อบัตรเขากลุ่มตอนนี้เลย
เอาผู้ใดนั่นนั่งข้างๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวพาไปชมร้านอาหารแต่ละร้านก่อน
โอ้ย ผู้ใดนี่จำไม่ได้
ไปย่าง
ใช้หลักกล้องฉันอยู่ไส
โอ้ยคือแพงแท้
กล้องใหญ่อยู่ไส
อาจจะ
150 สา
อยู่นี่แหละมันบ่
มาแล้วครับมา
เรามาดูร้านแรกนะครับร้านแรกของเราเป็นร้าน
9 บาทบ่
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ผู้ใดนี่ เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
หลอดบัดมา
เต็มเลย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ่
บ้านบ้องไหนนี่บ้องอย่างนี่
แม่ต้อมนะครับที่เปิดแล้วนะครับ
บ้องไหนนี่
ร้านต่อไป เป็นร้านขนมจีน
ร้านต่อไปคืออะไรครับ
ขนมจีนส้มตำครับ
โอ
ตำบัก้หุ่งขนมจีนขอบคุณ
คุณแม่เดือนเพ็ญมานี่ ผู้ใดนี่
พี่น้องผู้ใดหิว
อันนี้
โอ้ยคุณแม่งาม
ผู้ใดอยากซุ่มมีอะไรซุ่มที่สองมีหอดสร้อยจุ
คุณแม่เดือนเพ็ญโอ้ยน้องเพลงเข้ามา
ซอยจุครับผู้ใดอยากกินก็มาซอยเอา
น้องเพลง
ปอบเปียทอด
ไม่ใช่แอนน้องเพลงน้องเพลง
เป็นไฟ ซอยเพิ่นเนี่ย
เอาไอ้
ฮอนซอยเพิ่น
ปอเปี๊ยะ
มาแล้ว
เนี่ยฮอน
ทอดเป็นไฟ
เอาวันนี้ค่ะไอ้แต้ว
ผู้ใดมักของทอดมักของมัน
ไอ้แต้วทีนี่ นี่
ฝรั่งทอดเชิญเต็นท์นี้นะ
เอ้ย
บูธที่สามพร้อมด้วยข้าวไข่เจียว
ปาด
มาส่วนที่สี่ ข้าวสวย
โอ้ยอันนี้อย่างนี้
แล้วก็ไข่พะโล้
ทางคาเฟ่บ่
พะโล้ทุกอย่างที่นี่หมดพะโล้ขาหมูพะโล้
เดี๋ยว
ข้าวจี้ใส่ไข่ก็มี
บ่แม่นมีแต่ไอ้บ้าบอกว่าเที่ยวคาเฟ่
หูบว่าเต็นไหนขายดีก็มู
เต้นไหนครับ
คุณเต็นชุดไทยคุณ
นี่
เต้นสุดท้ายเริ่มละ
มองควรได้หลายแล้วนะ
มองนี่ละ
ขายดีก็มู
มองผ้ามวน
อ่า
บูธที่ห้านี่คือบาร์บีคิว
ผู้สาวเท่าไหร่นี่โอ้ยอาซิมอาซิม
ไป
อันนี้คือไงแท้นี่
เลย
โอ้ยแม่ ปลาชื่องานแถวมื้อนี่
ได้จ้าเดี๋ยวดังไฟก่อนข้าว
ได้สวยมาก เธอมาพร้อมเหล้าขาวนะคะ
โอเค
นี่ เลิศ
เด้พี่น้องบ่ต้องย่านเด้อเขามีต่อทีต้องขอบคุณ
อันนี้ฟังยังค่ะนี่ อันนี้ยังค่ะนี่
โอ้ยโอ้ย
ผู้ใหญ่บ้านโอ้
มีปืนด้วย
อันนี้อย่างนี้จำนั่นมานี่
ใครเมานี่
นักมวยมานั่น ป้านักฟุตบอลเลื่อนจับตันเด้อสวัสดีเด้อฟังหน่อย
ครบนะครับผมครบ
จับตัน
ทั้ง 5-6 บูธของกินของอย่างมือนี้บ่อึดบ่อยากจัดเต็ม
เอ้ย ฮัลโหลฮัลโหล เออคือจานจอนจานจอน
ทั้งสองท่านจัดเต็มอย่างแท้แน่นอน
เออเศรษฐีดูไบแล้วอีกเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูแต่ละโต๊ะนะครับช่วงนี้ว่าใครมาถึงแล้วบ้าง
อาจารย์มิวก็เป็นคุณหมอนะแบบใส่แว่นหล่อมาก
นะครับ
เฮ้ย
ท่านสสไปไหนเนี่ย
เอ้า สวัสดีครับท่านนายพัน
คือยางดูเถอะ
ผู้ พันเบิร์ด เอ้ย
ท่านสสกินดีเนาะ
เฮ้ยเราสิมันเหรอเนี่ย ใส่มาเกือบป้า <laughs> นึกว่าเอ็มไง
ถนนอำเภอเรื่องอะไรล่ะ ยัดบ่สูง ท่านสส
ทางมาบ้านเท่านี้ล่ะ
รถกูยางแตกเบิดแล้ว
น้องคอปเตอร์เป็นอะไรเนี่ย
รถชื่อมาแพงๆกับยางแตก
ใหญ่เวลาอย่าง
มีแต่หลุม
นี
เอาบ่อดครับ
เป็นพิธีกร
อัน หลวงพ่อมา
พี่มิ่งคืองามแท้นี่
ปากใส่เต็มที่เลยว่าหันจัดแรก
บ้านมันนี่คือสวยนะมันนี่
อันนี้โตอีหยังนี่แม่
สวยมาก อยากเป็นแดนเซอร์
ตัวนี้ก็เป็น คนหลายๆ
แต่งหน้าสวยมากแต่งเองเหรอเนี่ย
ต้นหลาย มาไล่กระหลายสวัสดี
โอ้น้องเจแต่งให้
โต๊ะบ้านน้อง
นี
เกต
่
เพลงพิมพ์
ไม่นะ
โอ
ลด
เกตแดนเซอร์ไม่
เคโอเค
า
เอ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บ่ท่าน อันนั้น
อันนี้โต๊ะอีหยังนี่
เสียงก่อนเพิ่นว่าบ่ท่านจำวัดบ่ค่ะ
โต๊ะทหารสาว
โทษทหาร แมนต้องไล่
สันหน้าบักตูม
หวยนำยื่นเฮ้า
ฟังอยู่โอ้ยใครนี่
อา
นักบินอวกาศเหรอเนี่ย
โต๊ะนั่งอีกหมอลำพอดีว่า
โอ้บ่แม่นนักบินโอ้
มาต้องปฐมบันนี้
อุ้ยหันข้างหลัง
บอลเล่
เพราะเป็นมือแรกเขาสิไปขึ้นปฐมบอก
อุ้ยเลิศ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 
นี่ละถมนี่ละ
ปฐมนี่ละถมหยัง
แต่ละอาชีพเลิศมาก
ถมลงดินบ่
ถมดินถมดินโอ้โห
เอ้า
เอาไหมแม่เอาไหม
นักอวกาศเหรอเนี่ย
เอาไป พูดไหนนี่พูดไหนนี่
ฮะ
สวยมากนักอวกาศแต่งหน้าจัดเต็มมาก
งามงามบอลเบอร์ข้างหลังมันนั่งอีกหมอแล้วโมเมนต์ดิ
หันหน้ามาบังกระดาษหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพี่แนนนี่ท็อปไลน์
โอ้
โอ้แมนบอก
ยถึงว่าใครคนเมื่อคืนนี้เอง
โอ
คนที่ขี่มอไซค์
้คนขายลอตเตอรี่คืองานเพียงคนขาย
โต๊ะนี้
แม่ยาว
ลอตเตอรี่แหม
พัดโต๊ะนี้มีแต่นักร้องเว้ย
สวย
ลอตเตอรี่ออกทุกวันเลย
นี
โต๊ะนี้มีแต่นัก่ร้อง
ตอนนี้ก็พี่ไม้แล้วเนี่ยพี่ไม้พี่จะสูดับเพลิงเนาะคือเนี่ยเป็นบ่
อาเห็นหน้าไหมกันนะ สวยมาก
นิดหน่อย
ดับ
หนาววีน
นะ
เพลิง
ซุป
เอาพอคือนางเอกมารับดูแม่
อุ้ยใครนี่
ตลาดเรื่องผ้าเสีย
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาไทยบอกแล้ว
โอ้หล่อจังเลยทหารเรือป่ะนี่
โอ้ยเป็นดาวนะนี่รวมดาว
มานี่มานี่
ทหารเรือเอาคุณย่า
ศิลปินอยู่นี่หมดนะ
เวนดาซินโดรม
คุณย่าก็มา
ดาวที่โต
ตอนแบบรอแบบรอเนาะ
โต๊ะต่อไปครับ โทษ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 
ตอนแรกไหนบอกว่าเป็นพนักงานเซเว่น
หันมา ก็นำอัน
นี่
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
เขาแปลก
3คนที่เป็นเการักษาฟรีตลอดชีวิต
เออ
อันนี้เราผลักดันนะคะคนที่เป็นเกา
เพื่อเขา
เพราะว่า เราชื่อพระเพื่อพระเพราะเพื่อเกาเบอร์9
สอสอ
เพราะว่าตัวเอง
พรรคเพื่อเกาเบอร์ 9
เพราะว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าธีมวันนี้ธีมอะไรนะ
ตรีมอาชีพในฝันค่ะ
อยากเป็น สส เพราะอะไร เพราะอยากมาผลักดันนโยบาย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่าน สส ค่ะ
บ้านไปที่นั่น ไปที่นั่นเลยนี่
ไม่มีค่ะ เพราะว่านโยบายมีแค่นี้
ไม่ได้มีเรื่องปากท้องอะไรเลย มีแต่เรื่องนี้สามนโยบายเท่านั้น
ป้าด น้องเพลง คือสวยแท้มื้อนี้นะ
ลาบยโส
แบบสายฝอ
ใช่ วันนี้เพราะว่ามาในธีมฝรั่งเลย
ฮะ
บ่ค่อยมีอาหารปานใด มัน
เป็นฝรั่งค่ะวันนี้
มื้อนี้เป็นฝรั่งบ่ ลูกครึ่งบ่มื้อนี้ ป้าด คือสวย
อาจารย์น่าจะเป็นยังไง
แท้
กับ
สวยนะวันนี้นะนะคะ
อุ้ยทอง
มันเสร็จ
แม่ทองใส่